ผู้ป่วยเพศชายอายุ 56 ปี ถามว่าคุณพยาบาลครับ มีหมอที่เก่งที่สุดไหมที่รักษาโรคเบาหวานเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปรักษา คนไข้ค่ะ อายุ 56 ปีเป็นเพศชาย มาโรงพยาบาลด้วยตรวจคัดกรองเบาหวานจอประสาทตาประจำปี แล้วพบว่ามีค่าระดับน้ำตาลที่สูงคือน้ำตาลปลายนิ้วน่ะ 200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเบาหวานขึ้นจอประสาทตา วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็ถามขึ้นมาว่าแล้วผมจะต้องทำยังไง เพื่อจะให้ค่าระดับน้ำตาลของผมเนี่ยลดลง แล้วก็ถามขึ้นมาว่าพยาบาลมีหมอที่เก่งที่สุดไหมที่รักษาโรคเบาหวาน ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินนะคะ เพราะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการกินน้ำตาลที่สูง ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามีอาหารอะไรแต่ละอย่างที่ทำให้น้ำตาลเราสูงบ้าง อย่างเช่น ถ้าเกิดกินข้าวเหนียวกับข้าวกล้อง คุณว่าข้าวเหนียวกับข้าวกล้องอันไหนจะมีค่าระดับน้ำตาลสูงกว่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องพิจารณาการกินอาหารแต่ละอย่าง เช่น คุณจะกินเงาะหรือคุณจะกินฝรั่ง ก็ต้องเปรียบเทียบกันนะคะว่าเงาะกับฝรั่งเนี่ยผลไม้อันไหนสองอันเนี้ยระหว่างสองอันเนี้ยที่มีค่าระดับน้ำตาลสูงกว่ากัน ถ้าเรารู้ว่าอันนั้นมีค่าระดับน้ำตาลที่สูง เราก็เลี่ยงไปที่จะไม่ทาน แล้วก็เลือกกินอาหารหรือผลไม้ที่มีค่าระดับน้ำตาลที่ต่ำกว่านั่นเอง ส่วนถามว่าหมอที่ดีที่สุดและก็เก่งที่สุดคือใคร ให้คุณเดินไปที่หน้ากระจกนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าหมอที่เก่งที่สุดคือคนในนั้นค่ะ